ชาวลัคนาราศีธนู1ถึง31 พฤษภาคมเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ต้องบอกนะครับ ความกังวลใจความหนักใจของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย กังวลใจในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้ทำไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะสำเร็จไหมมันจะสมหวังไหมไม่ว่าเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ว่าเรื่องความรับผิดชอบที่เราทำไป มันจะเข้าเป้าไหมมันจะได้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ไหมนี่คือความกังวลใจหลักของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ บางท่านอาจเปลี่ยนงานก็กังวลใจว่าจะได้งานไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นความกังวลใจนี้อาจารย์บอกได้เลยนะครับ เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาตั้งแต่ปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานั้น จะส่งผลยังไง นั่นหมายถึงว่าดาวพฤหัสจะช่วยคลี่คลายช่วยแก้ปัญหาความกังวลใจของคุณได้ ในทางที่ดีคุณอาจจะได้เจอผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีความรู้ผู้มีประสบการณ์นะครับ มาช่วยแก้ปัญหาให้ชาวลัคนาราศีธนู แล้วส่งผลถึงชาวลัคนาราศีธนู ให้มีโอกาสมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆขึ้นมานะครับ ในทางที่เสียหายชาวลัคนาธนูที่เจ็บป่วย สุขภาพไม่ดี คุณจะเจอหมอที่เฉพาะโรคที่มีความเชี่ยวชาญ แก้ปัญหาให้คุณได้ทั้งหมดนะครับ หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปพบหมอบ่อยขึ้นในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา 1 ปีที่จะถึงนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาธนู เป็นได้เหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสส่งอิทธิพลนะครับ ในช่องที่เป็นช่องอริของชาวลัคนาธนูไม่ใช่ว่าเสียหายนะครับ การตกช่องอริเนื่องจากเจ้าเรือนของคุณเป็นดาวพฤหัสอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นคุณมีดาวมฤตยูที่ส่งผลแรงถึงดาวพฤหัส ซึ่งเป็นหัวหน้าของดาวศุภเคราะห์อยู่แล้ว ดาวพฤหัสจะส่งโชคลาภส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ เพราะความแรงที่ได้รับการสนับสนุนจากดาวใหญ่นั่นเองนะครับ นั่นย่อมหมายถึงว่าถ้าในกรณีคุณทำงานที่ติดตามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะมอบหมายไว้วางใจให้คุณได้ทำงานลับๆ ผู้ใหญ่จะมอบหมายไว้วางใจให้คุณเป็นหัวหน้าในการประสานงานแก้ปัญหาได้เหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ดวงดาวพื้นฐานคุณเป็นองค์ประกอบเป็นหลักด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวลัคนาธนูจะเป็นยังไงกันบ้าง ในเรื่องการเงินต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาธนูตอนนี้มันจะต้องลุ้นว่าจะได้ไม่ได้มาเป็นระยะเวลาประมาณเดือนเต็มๆแล้วนะครับ ในช่วงนี้การเงินของชาวลัคนาธนูจะเริ่มคลี่คลายขึ้นนะครับ จะเริ่มคลี่คลายขึ้นเนื่องจากว่าดาวที่มาส่งผลถึงเจ้าเรือนนั้น เริ่มส่งผลอิทธิพลดีกับชาวลัคนาธนูในเรื่องการเงินแล้วนะครับ ต้องรอเนื่องจากอาจารย์บอกได้เลยว่า ดาวบุญตั้งแต่วันที่ 22 เมษาเขาเคลื่อนเข้ามา คุณอาจจะเจอในเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน คุณอาจจะได้จับเงินแบบโชคช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน จนถึงประมาณอีก 60 วันก็คือ 2 เดือนต่อจากนี้นะครับ แต่ในทางที่เสียหายนะครับ คุณอาจจะต้อง ช่วยเหลือคนอื่นทั้งที่คุณก็ยังลำบากอยู่นะครับอาจจะต้องมีการช่วยเหลือคุณก่อนคนอื่นก่อนในเรื่องการเงินแต่อาจารย์บอกนะครับว่าดาวบุญที่เข้ามาส่งอิทธิพลดาวเงินของชาวลัคนาธนูนะครับถ้าคุณให้คนอื่นก่อนบ้าง คุณจะมีโอกาสได้กลับมามากกว่าเดิมนะครับในเรื่องการเงิน เรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนใกล้ชิด ของชาวลัคนาธนูนะครับคู่ครองคนใกล้ชิดต้องบอกนะครับตอนนี้อารมณ์เริ่มคลี่คลายขึ้นเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นเริ่มมีผลประโยชน์มากขึ้นฉะนั้นเขาจะเป็นที่ปรึกษาของคุณได้อย่างดีใครที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดสำหรับชาวลัคนาธนูช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถคุยได้สามารถตกลงต่อรองได้ จากที่อารมณ์ไม่ดีมาตลอดช่วงสงกรานต์นะครับตอนนี้อาจจะเริ่มดีขึ้นและมีการตกลงต่อรองและมีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วจะประสบความสำเร็จสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาธนูนะครับการที่คุณไปขอคำปรึกษาเขาคุณจะได้คำปรึกษาที่ดีการที่คุณให้เขาช่วยเหลือและมีผลประโยชน์ร่วมกันคุณจะมีความสำเร็จนะครับในช่วงเดือน1พฤษภาถึง31พฤษภาในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานต้องบอกนะครับ การงานของคุณจะเริ่มชัดเจนขึ้นการงานของคุณจะเริ่ม ตรงประเด็นมากขึ้นอาจจะมีการพิสูจน์มีการต่อรองว่าสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายมานั้นส่งผลคุณทำได้ไหมงานที่คุณจะได้มาคุณจะได้งานจากผู้ใหญ่เป็นงานใหญ่งานยากงานที่คุณได้รับมอบหมายมาเป็นงานเจรจางานลึกลับจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็จะเริ่มได้มีที่ยืนในเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ส่งผลถึงการงานของคุณด้วยนะครับฉะนั้นคุณจะต้องไต่ตองต้องมีสติโดยเฉพาะในเรื่องสัญญาที่จะคุยมีการต่อรองคุณต้องเตรียมข้อมูลในการที่จะเข้าไปคุยในเรื่องงานถามอะไรคุณต้องตอบได้คุณต้องมีเอกสารชัดเจนในเรื่องงานแล้วคุณจะโดดเด่นในเรื่องงานในช่วง1พฤษภาถึง31พฤษภานะครับส่วนในเรื่องของความสำเร็จอาจารย์บอกแล้วนะครับความสำเร็จของคุณต้องบอกเลยว่าความสำเร็จของคุณจะได้มาจากบุตรบริวารหรืองานที่คุณวางโครงสร้างจริงๆคุณเป็นความทุกข์มากกว่าความกังวลมากกว่าว่ามันสำเร็จไหมแต่อาจารย์บอกนะครับความสำเร็จได้มาจากการร่วมมือ ของหน่วยงานความสำเร็จได้มาจากความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นหมายถึงว่าความสำเร็จคุณจะสำเร็จได้ครับแต่คุณต้องมีผู้ช่วยคุณต้องมีคนร่วมมือทำและเขาก็ต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันกับคุณ ก็คือพูดง่ายๆความสำเร็จคุณต่อให้ยากแค่ไหนถ้าคุณมีทีมดีคุณทำงานเป็นทีมทุกคนได้ผลประโยชน์ได้รับคำชมคุณจะทำอะไรก็สำเร็จนะครับในช่วง1พฤษภาจนถึง31พฤษภานะครับเรามาดูกันนะครับว่าวันที่1ถึง31ชาวลัคนาธนูเป็นยังไงกันบ้างวันที่1ถึงวันที่2ชาวลัคนาธนูต้องเตรียมตั้งรับในเรื่องการใช้เงินเยอะนะครับต้นเดือนมาก็ใช้เงินเลยอาจจะใช้เงินในการซ่อมแซมยานพาหนะอาจจะใช้เงินในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรืออาจจะใช้เงินในการที่พาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพรวมถึงการใช้เงินในการที่ชาวลัคนาธนู อยากจะใช้เช่นในการออกรถในการซื้อบ้านได้ทั้งหมดนะครับ 1-2 พฤษภาวันที่ 2-4 พฤษภาชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีเรื่องหนักใจกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนแบบไม่คาดคิดอาจจะต้องไปช่วยเหลือญาติพี่น้องหรือเพื่อนแบบไม่คาดคิดได้ทั้งหมดนะครับจะมีเรื่องมาให้คุณช่วย คุณก็อึดอัดใจคุณก็ลำบากใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันที่2วันที่4นะครับวันที่4ถึงวันที่6พฤษภาชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีการในเรื่องของการไปเจรจาในเรื่องที่อยู่อาศัยหรืออาจจะพาคุณแม่เดินทางได้ทั้งหมดนะครับการเจรจาหรือการเดินทางรวมถึงในเรื่องเกี่ยวกับชาวลัคนาธนูอยากจะให้จบในเรื่องงานในการเจรจาเรื่องงานส่งผลถึงทั้งหมดในวันที่4ถึงวันที่6นะครับอาจจะเจองานใหญ่ก็ได้นะครับในวันนี้นะครับวันที่6ถึงวันที่8พฤษภาชาวลัคนาธนูอาจจะต้องสารวนอยู่กับบุตรบริวารหรือลูกน้องเราจะต้องมารับผิดชอบรับหน้าที่หรือรับงานแทนลูกน้องฉะนั้นเนี่ยในวันที่6ถึงวันที่8การทำงานเป็นทีมหรือการไปปรึกษาร่วมกันเป็นทีมเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณมีความสำเร็จนะครับฉะนั้นคุณทำคนเดียวจะไม่สำเร็จจะไม่ work แน่นอนฉะนั้นในวันที่6วันที่8คุณอาจจะมีการประชุมทีมอาจจะประชุมกับผู้ร่วมงานในเรื่องงานเป็นไปได้นะครับวันที่8ถึงวันที่10คุณอาจจะต้องพาผู้ใหญ่ไปหาหมอตรวจสุขภาพหรือคุณอาจจะถูกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังคุณเรียกเข้าไปพบไปคุยในเรื่องงานนะครับซึ่งเป็นวันที่8ถึงวันที่10ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวนะครับการไปคุยมันมีทั้งดีทั้งเสียคือเสียคือคุณอาจจะไปตรวจสุขภาพหรือคุณอาจจะพาผู้ใหญ่ไปพบหมอเฉพาะทางในทางที่ดีคือคุณอาจจะได้ผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยเรื่องงานโครงการลับนะครับวันที่10ถึง12พฤษภาชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีการพาคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับไปทานข้าวอาจจะพาคู่ครองคนใกล้ชิดไปร่วมเจรจาผลประโยชน์นะครับกับทีมงานแต่มีโอกาสสำเร็จสูงมากนะครับเพราะว่าเจรจาครั้งนี้ขอเร็วขอกระชับรวดเร็วคุณมีโอกาสสำเร็จนะครับวันที่10ถึง12คุณกับคู่ครองหรือคนใกล้ชิดจะมีการพูดคุยเจรจาต่อรองกันหรือร่วมกันเจรจาต่อรองได้ทั้งหมดนะครับวันที่13ถึงวันที่15พฤษภาชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่เรียกเข้าไปพบนะครับการออกนอกบ้านไปพบคุณมีเสน่ห์มากนะครับสำหรับในเรื่องของการแก้ปัญหาคุณอาจจะต้องดูแลในเรื่องครอบครัวในเรื่องสุขภาพก็เป็นไปได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับดวงดาวองค์ประกอบที่เป็นตัวแปรนะครับดาวลักษณะนี้วันที่13ถึง15อาจจะมีการเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศก็ได้นะครับสำหรับชาวลัคนาธนูนะครับวันที่15ถึงวันที่17พฤษภาชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีการประสานงานมีการทำหน้าที่แทนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีโอกาสได้มีที่ยืน ได้มีเขาเรียกว่าเข้าตากรรมการก็ว่าได้นะครับในเรื่องงานที่ผู้ใหญ่มอบหมายนะครับเป็นความรับผิดชอบคุณอาจจะต้องตื่นเช้าแน่นอนวันนี้คุณเตรียมไว้เลย15ถึง17เราต้องมีหน้าที่เต็มที่จะต้องดูแลให้ชัดเจนนะครับเพราะมันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงและตำแหน่งของคุณในวันนี้นะครับ วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 ชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีการเดินทางในเรื่องเกี่ยวกับงาน มีการเจรจาต่อรองในเรื่องเกี่ยวกับงานที่คุณรับผิดชอบ อาจจะต้องถูกพิสูจน์ในเรื่องของเอกสาร หรือในเรื่องข้อความต่างๆ ขอให้คุณเตรียมในเรื่องเอกสารสัญญาข้อความให้ดีนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงนะครับ การไปนำเสนอการไปพิสูจน์หรือการไปขายของในวันนี้ก็เป็นไปได้ แต่คุณต้องชัดเจนเพราะคุณจะถูกซักไซ้ถูกตรวจสอบนะครับ หรือถูกซักถามคุณต้องตอบได้ แล้วคุณจะสำเร็จนะครับ ในเรื่องงานวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 วันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีการไปพักผ่อน อาจจะต้องมีการไปกึ่งพักกึ่งทำงานนะครับ ร่วมกันกับทีมงาน หรืออาจจะต้องมีการไปคุยในเรื่องแผนงานส่งผลถึงความสำเร็จอย่างที่อาจารย์บอกว่าจะต้องทำเป็นทีมในวันนี้ 20 ถึง 22 คุณจะถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ แผนงานนี้อาจจะเป็นแผนงานโครงการระยะยาวที่คุณจะต้องร่วมประชุมนะครับ วันที่ 23 ถึง 25 ชาวลัคนาธนูอาจจะต้องมีเหตุที่อาจจะต้องเดินทางพบผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้รับข่าวในแดนไกลในเรื่องเกี่ยวความเจ็บป่วยหรือความสูญเสียกับผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ในการเดินทางกับผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ 23 ถึง 25 ในการเดินทางไกลนะครับ 25 ถึง 27 ชาวลัคนาธนูอาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ การที่ดูแลสุขภาพคุณอาจจะต้องดูแลในเรื่องผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านก็ได้ หรือสุขภาพตัวเองก็ได้นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลการตรวจสอบ การโทรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะอยู่บ้านแล้วโทรปรึกษาผู้ใหญ่ 25-27 พฤษภานะครับ 27 ถึง 29 พฤษภาชาวลัคนาธนูต้องเตรียมปัญหาในเรื่องการเงินให้ดีนะครับ คุณอาจจะได้เงินแบบก้อนใหญ่แบบโชคช่วย หรือคุณอาจจะต้องเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นเนี่ยการระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดีนะครับ รอบคอบ ถ้าคิดว่ามันจะต้องใช้เงินเยอะ ให้รอชะลอ 27 ถึง 29 ไปแล้ว คุณก็จะต้องใช้เงินอยู่ดี แต่มันอาจจะจ่ายน้อยลงก็ได้นะครับ ฉะนั้นต้องรอบคอบต้องรัดกุมในเรื่องเงิน เพราะคุณจะต้องมีเหตุที่จะต้องเกี่ยวกับการใช้เงิน จะมีทั้งดีมีทั้งเสียนะครับ วันที่ 30 ถึง 31 ชาวลัคนาธนูระวังเรื่องคำพูดเจรจากับพี่น้องหรือญาติหรือเพื่อนนะครับ อาจจะมีปัญหากันได้ ความหนักใจของเพื่อนที่คุณรับปากไปแล้วนะอาจจะทำไม่ได้ จะทำให้คุณเพิ่มความหนักใจขึ้น อาจจะมีปัญหากันได้นะครับ คุณควรจะพาญาติหรือพี่น้องไปทำสังฆทานหรือทำบุญในช่วงวันนี้นะครับ 30 ถึง 31 จะส่งผลดีถึงตัวคุณและเครือญาติด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือลัคนาราศีธนูในวันที่ 1 พฤษภาถึง 31 พฤษภานะครับ ถ้าอย่างไรนะครับ ติดตามอาจารย์ในช่องทางนี้สอบถามได้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ